นี่ทุกคนได้ผักกรอบมาถุงหนึ่ง ไม่ใช่ถุงหนึ่ง สองถุง ดูว่ามีอะไรบ้าง ครั้งที่แล้วลองชิมไปแล้วนะ อันนี้เอาใหม่ มี เดี๋ยวดูนะว่ามีอะไรบ้าง มันแกะยังไงวะ โง่วะ แกะไม่ออก กรรไกรมาดิ หลังบ้าน
เตือนน้องๆด้วย
ใช้มีดระวังหน่อยนะคะ ทุกคน ถ้าแกะไม่ออก อันนี้ น่าจะเป็นมันม่วง หวานหวาน อันนี้มันฝรั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถั่วลันเตาค่ะ อันนี้เผือก
แกะ แกะกะไม่ต้องกินต่อ
กินครั้งเดียว มันก็ ก็เหมือนกัน
ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากกินผักอะเนาะแล้วก็กินแบบนี้ใช่ไหม
อืม ถามว่าอร่อยไหม เอาส่วนตัวป้าจริงๆเลยนะ ป้าไม่ชอบ ไม่ชอบกินแบบนี้
เพราะจริงๆแม่เป็นคนกินผักเก่งอยู่แล้วไง
ไม่กินผักสดจริง แต่ถามว่าอย่างเงี้ย ให้กินเอาไหม ไม่มีอะไรกินก็กินได้ อืม กระเจี๊ยบ อืม มีอันนี้อีก อันนี้ฟักทอง ฟักทองจืดๆ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ ป้าอันนี้อะไร
มะเขือ มะเขือลองซูมในกล้องให้น้องดู
อันนี้อะไรคะทุกคน
เคยรู้ป่ะ
ป้าไม่รู้จริงๆ เนี่ย อือหือ
เหนียวหนึบเลย มะเขือเหรอ
อันนี้ไม่ผ่าน มัน มันเหนียว มีอะไรอีก นี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เป็นลูกเลยนะ
อืม
เชเช่
นี่
ไอ้ยะ
สตรอเบอรี่กินได้ เดี๋ยวนี่อะไร มีแครอท ครั้งที่แล้วกินแครอทของอันนั้น ใช้ได้ อันนี้ลองกินมัน อยากเห็นคนที่อบ ผักกรอบ ที่ใช้แครอทจิ๋วทั้งหัว ยังไม่มี ขนุน ขนุนมันมันไม่ได้ออกกรอบนะ อืม อืม มีรากบัวด้วย เศษมัน <laughs> รากบัวจืดสนิท ที่อร่อยนะ ป้าว่าไอ้นี่ สตรอเบอรี่ ห่อละหนึ่งร้อย ป่าแม่เรื่องมากไปป่ะ
ไม่ได้รีวิวอันนี้กินเฉย
สตรอเบอรี่อร่อยเป็นบางลูก <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้รีวิวนะ อันนี้ซื้อมากินแต่แบบ
ไม่ได้ซื้อมากิน
เขาซื้อมาฝาก
มีคนซื้อมาฝาก
เออเขาซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากแล้วติอ่ะคิดดู
ทีหลังไม่มีใครให้อะไรกินแล้ว
วะ
ไม่มีใครซื้ออะไรให้กินแล้วติเขา
อ๋อก็ติตามรสชาติแครอทกล้วยมันฝรั่ง
ใช่เอาความจริงอะเนาะ
รากบัว แล้วถ้าแม่กินไปแล้วมันไม่อร่อยแม่จะบอกว่าอร่อยได้ไงวะ
อืมถูกต้อง
อันนี้อะไรคะทุกคน มัน มันเหมือนมันฝรั่งแต่มันเป็นแผ่นอะ ไม่กล้าให้คะแนนหรอก
ยับ
<laughs> ไม่ใช่ทางของป้าจริง ไม่มีพุทราจีน อือหือ ฟันแทบหัก <laughs> ตายแล้วกู
เอางี้หนูยังไม่เคยกินเลยหนูขอละคำนึงผัก
อ่ะ ปาล์มลองกิน
เอาสักอย่างเออเอาเป็น
ขนุนปาล์มพอทนอ่ะ เลือกเอา
เอาเป็นอันนี้นะสีเหลือง นี่นะ อืม
เช็ดเสื้อแม่อีก
ไม่ได้หรอ
ไม่ผ่านเนาะ
กินไม่เป็น
มันไม่ได้ทางจริงนะ
ขนุนเลยนะ
แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคน คือถ้าถามป้าเนี่ย มันไม่ใช่ทางของป้าจริง เอาเป็นว่า จบคลิปเท่านี้นะคะทุกคน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ที่ซื้อมาฝากด้วย
ขอบคุณน้องที่ซื้อมาฝากแล้วกัน <laughs> มันไม่ใช่ทางของเราจริง ขอบคุณค่ะ
กดหัวใจด้วยนะ
กดแม่จะทำถูกไหมเนี่ย นี่ กดหัวใจให้ป้าด้วย บ๊ายบาย